สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมก๊อฟ ห้าสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเอาใจคนรักรถตู้นะฮะไม่ใช่รักขโมยนะรักรถตู้เออต้องรอเรือนะฮะโอเคนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาชมรถตู้ Commuter และ VENTURY นะฮะท่านใดที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานประกอบธุรกิจนะครับหรือว่ารับส่งพนักงานอะไรต่างๆเนี่ยลองดูคลิปนี้นะครับคุณได้รถกลับบ้านแน่นอน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับไล่ไปทีละคันเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสินค้าที่เป็นรถตู้ Commuter ของเรานะครับมีเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ไล่จนถึงปี สองพันสิบหก นะเดี๋ยวเราจะไปทีละคันนะฮะแล้วก็มี VENTURY อีกนะครับผมค่อยๆดูไปนะครับอาจจะมีคันที่คุณถูกใจก็ได้เนาะเรามาเริ่มตั้งแต่คันแรกเลยนะฮะคันนี้นะครับเป็นรถ Commuter หน้ากันดั้มนะมันถึงเรียกหน้ากันดั้มเพราะว่ากระจังมันใหญ่นะฮะกระจังมันใหญ่ถ้าคุณได้ดูกันดั้มตอนสมัยเราเด็กๆกันเนาะนะครับหน้าตามจะคล้ายๆกันแล้วก็นี่คือลูกตาหุ่นยนต์นี่คือตรงจมูกของหุ่นยนต์กันดั้มนะฮะดีไซน์ก็คล้ายๆกันนะคันนี้ปีโมเดล สองพันสิบห้า นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะฮะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับเป็นราคาพิเศษนะหน้าป้ายเนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสน บาทแต่ผมขายราคาพิเศษทุกคันเลยแล้วกันเนาะ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับสำหรับคันนี้ปีโมเดล สองพันสิบห้า นะครับเป็นรถสีขาวเป็นรถสีขาวเราเก็บงานมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะฮะเรามีการเก็บริ้วรอยภายนอกนะฮะมีริ้วรอยภายนอกมีเก็บภายในนะครับหุ้มเบาะหนังให้ใหม่ติดม่านให้ใหม่นะครับเดี๋ยวคันนี้เราพาไปดูข้างในกันนะคันนี้มีหุ้มเบาะหนังมาทำความสะอาดภายในนะครับปูพื้นใหม่ติดม่านบังแดดให้รอบคันนะแล้วคันนี้เนี่ยเบาะเนี่ยเป็นเบาะแบบเต็มด้วยนะครับทั้งสี่แถวเลยนะเป็นเบาะแบบเต็มทั้งสิบเอ็ดที่นั่งนะฮะเนี่ยคนขับแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่นะครับเป็นเบาะแบบเต็มเหมือนกันหมดนะฮะเราไม่ได้มีแบ่งแยกนะครับคนขับต้องเป็นเบาะเดิมนะฮะแถวที่สองแถวสามแถวสี่ต้องเป็นเบาะที่เป็นเบาะหนังไม่ใช่นะเราหุ้มให้ใหม่หมดเลยนะคันนี้สภาพพร้อมใช้มากพร้อมใช้มากที่พื้นเนี่ยเราปูอ่าเขาเรียกว่าอะไรเสื่อน้ำมันให้ใหม่แล้วกันนะเขาเรียกเสื่อน้ำมันหรือเปล่าไม่รู้นะครับพื้นเนี่ยเราทำให้ใหม่นะครับสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานนะครับคันนี้คุณได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทรถปี สองพันสิบห้า นะก็ปี สองพันสิบห้า เนี่ยไม่แน่ใจว่ายังวิ่งร่วมกับบริษัทได้อยู่หรือเปล่านะก็ลองติดต่อบริษัทดูนะครับถ้าท่านใดมีงานหรือจะรับเหมาเองก็ได้นะจะรับเหมาเองก็ได้เพราะว่าเป็นรถสิบเอ็ดที่นั่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นป้ายส่วนบุคคลด้วยคุณไม่ต้องกังวลนะว่าจะโอนเป็นรถเป็นป้ายเหลืองหรือเปล่ารถจดส่วนบุคคลอยู่แล้วคุณโอนไปเป็นชื่อคุณก็เป็นส่วนบุคคลเหมือนเดิมนะฮะไม่มีการเปลี่ยนสีป้ายแต่อย่างใดนะอ่ะคันนี้นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทปี สองพันสิบห้า เราดูคันต่อไปนะคันถัดมาเนี่ยคันนี้ปีสิบสี่นะครับคันนี้ปีสิบสี่หน้ากันดั้มเหมือนกันแต่ปีต่ำกว่าหนึ่งปีเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเออทั้งคู่เครื่องยนต์ สามพัน นะครับคันนี้ก็เครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตรดีเซลคันนี้ปี สองพันสิบสี่ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแส ห้าหมื่น บาทนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เป็นรถสีเงินนะฮะและคันนี้เนี่ยข้างในนะครับอ่าสภาพจะรู้สึกว่าจะเป็นเดิมๆนะสภาพจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยโตโยต้าให้มายังไงคันนี้เป็นอย่างนั้นนะฮะอ่ามีม่านบังแดดให้นะครับผมคันนี้เนี่ยก็มีถังดับเพลิงฉุกเฉินให้นะครับแล้วก็มีติดลำโพงเพิ่มเสริมขึ้นมาให้ด้วยนะครับคันนี้ก็มีตีกล่องมีเก๊ะใส่ของใส่ของจิปาถะวางแก้วน้ำอะไรต่างๆนะมีม่านบังแดดให้รอบคันนะครับแต่สภาพเบาะจะเป็นสภาพเบาะเดิมๆจากโรงงานโตโยต้านะเป็นเบาะผ้านะครับไม่ใช่หนังนะแล้วก็พื้นเนี่ยมีพรมรองพื้นแบบเต็มเลยนะแบบเต็มทั้งคันเลยนะพรมรองพื้นแถมไปให้เลยคุณไม่ต้องไปหาเสียเวลาหาอะไรมาตกแต่งนะครับคันนี้ก็พร้อมใช้เหมือนกันนะครับคันนี้ก็พร้อมใช้เหมือนกันและราคาเนี่ย เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับรถปี สองพันสิบสี่ สีเงินนะเป็นรถสีเงินนะครับสภาพสวยๆโครงสร้างเดิมนะทุกคันเราคัดสภาพมาแล้วโครงสร้างเดิมนะครับถ้าไม่มั่นใจก็พาช่างมาดูได้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับทั้งสองคันนี้แอร์เย็นเครื่องยนต์ฟิตช่วงล่างแน่นหนึบนะฮะได้ไปไม่ผิดหวังเลยนะครับสภาพดีมากๆนะครับอ่ะเรามาดูคันที่สามกันต่อนะฮะคันที่สามคันนี้ เป็นปีเดียวกันกับไอ้คันที่สองนะปี สองพันสิบสี่ นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทอ้าวทำไมราคาแพงกว่าไอ้คันนู้น หนึ่งหมื่น บาทนะครับคันนี้เนี่ยจะดีกว่าคันนู้นนิดนึงก็คือข้างในเนี่ยจะหุ้มเบาะหนังมานะหุ้มเบาะหนังมามีม่านบังแดดให้รอบคันแล้วก็มีจอเพดานให้ด้วยนะครับแต่แพงแค่หมื่นเดียวเองนะแพงกว่าแค่หมื่นเดียวเท่านั้นนะครับถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากๆนะฮะคันนี้เนี่ยหุ้มเบาะหนังมาให้แล้วสภาพสวยงามทั้งคันนะครับพร้อมใช้เลยนะฮะมีจอเพดานมีม่านบังแดดนะครับสภาพสวยๆเลยเนี่ยมีจอเพดานให้นะฮะตรงนี้อ่ามีจอเพดานมีรีโมทควบคุมให้นะครับของ เจ วี ซี นะครับอ่าเป็นเครื่องเสียงระดับโลกนะแบรนด์ดังด้วยนะ เจ วี ซี แล้วก็หุ้มหนังมาให้ทุกตำแหน่งนะครับทุกตำแหน่งมีม่านบังแดดให้รอบคันหลังคาสะอาดพื้นสะอาดนะครับสภาพสวยๆคำว่าโทรมจะไม่มีนะฮะคำว่าเสื่อมโทรมของห้างสินวัฒน์จะไม่มีนะครับรถทุกคันเราทำให้เต็มที่เราทำให้เต็มที่ทุกคันนะครับสีภายนอกริ้วรอยนี่แทบจะไม่เห็นเลยสภาพสวยมากๆนะครับสีสันสวยงามเครื่องยนต์ฟิตช่วงล่างแน่นหนึบแอร์เย็นฉ่ำนะครับใช้งานได้ยาวๆนะฮะสำหรับรถตู้ประเภทนี้นะ COMMUTER เครื่อง สามพัน นะอ่ะอันนี้เครื่อง สามพัน นะครับผ่านมาสามคันแล้วคันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทลองตัดสินใจกันดูนะได้ออปชั่นขนาดนี้เนี่ยคุ้มแล้วนะฮะถือว่าคุ้มมากๆนะครับและก็ท่านใดที่หารถแต่ง วี ไอ พี ปิดคลิปเลยนะไม่มีนะครับในคลิปนี้จะไม่มีรถที่แต่ง วี ไอ พี มาทางห้างสินวัฒน์จะไม่มีนะครับจะมีแบบหุ้มหนังติดม่านประมาณนี้นะฮะจะมีแค่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าแต่ง วี ไอ พี มาเลยเนี่ยไม่มีนะครับผมไม่ต้องเสียเวลาดูนะครับปิดคลิปเลยนะอ่ะต่อไปคันที่สี่นะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นโฉมเก่านะจะเป็นโฉมเก่านะปีโมเดล สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า นะครับคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเป็นโฉมเก่าปีโมเดล สองพันสิบสาม เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน ห้าหมื่น กิโล ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น บาท ราคาไม่ถึง เจ็ดแสน แล้วนะฮะสำหรับโฉมเก่าเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลนะครับ คันนี้เนี่ยก็เหมาะกับคนที่มีงบจำกัดนะ มีงบจำกัด ราคาไม่ถึง เจ็ดแสน บาท แต่คุณได้รถสภาพสวยๆ ดีๆ นะครับ เอาไปใช้งานกัน เอาไป ใช้งานส่วนตัวหรือว่ารับเหมาส่วนตัวก็ได้นะฮะ หรือว่าจะรับส่งแขกก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะ ถ้าท่านมีงานอยู่ก็เหมาะสมนะ คันนี้นะครับ หกแสนแปดหมื่น บาท และข้างในเป็นยังไงบ้าง ข้างในก็มีหุ้มเบาะหนังมาให้นะครับ มีหุ้มเบาะหนัง มีทำความสะอาดเก็บรายละเอียดสีภายนอกทำความสะอาดภายในให้ใหม่นะครับ และคันนี้ไม่ได้ติดม่านบังแดดมาให้นะฮะ คันนี้ไม่มีม่านบังแดดนะครับ คุณต้องไปติดเองนะ แต่ว่ามีหุ้มเบาะมาให้แล้ว เป็นเบาะ พี วี ซี นะครับ ไม่ใช่หนัง เป็นเบาะ พี วี ซี ดูแลรักษาง่ายๆนะครับ เวลามันมันชำรุดเสียหายเนี่ย ก็เปลี่ยนแค่แต่ละชิ้นเองราคาไม่แพงมากนะครับ เพราะว่าเป็นวัสดุ พี วี ซี เนาะ มันก็คือพลาสติกนั่นแหละนะ ดูแลง่ายๆนะครับผม ไม่ยากนะครับ แต่ว่าเบาะแถวแรกเป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะอ่าคันนี้ราคาไม่แพง หกแสนแปดหมื่น บาทนะ แล้วก็ได้รถที่ดูแลรักษาง่ายๆนะครับ ในงบประมาณที่ไม่แพงมากนะครับ คันนี้เหมาะสมมากๆ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนะครับ อาจจะอืดๆหน่อย อาจจะอืดๆหน่อยนะ แต่มันก็โอเคแล้วนะฮะ ราคาไม่แพง ต่อไปคันที่ห้านะครับ คันที่ห้า คันนี้เนี่ยจะเป็นโฉมเดียวกับคันเครื่อง สองจุดห้า แต่คันนี้เนี่ยมาพร้อมเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร แต่เป็นโมเดล สองพันสิบสาม นะ ยังไม่ใช่หน้ากันดั้มนะฮะ คันนี้ราคาที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท เจ็ดแสนสองหมื่น บาท ได้เครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นนะ แพงกว่า สี่หมื่น แพงกว่าเครื่อง สองจุดห้า สี่หมื่น บาท คุณได้เครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นเป็นขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ใช้งานขึ้นเหนือล่องใต้สบายสบายหายห่วงนะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับ ได้เครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้น สภาพเหมือนกันไม่ได้ต่างกันเยอะนะ ภายในหุ้มหนังมาติดม่านให้รอบคันนะครับ คันนี้ก็จะได้ออปชันที่ดีกว่านะ แต่ก็แลกมากับราคาที่สูงกว่านะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทภายในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องพาไปชมกันนะครับ ด้านใน ข้างในจะหุ้มเบาะหนังมาทั้งทั้งคันนะ อ่า ทั้งคันเลย ทั้งฝั่งคนขับ ทั้งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็จะมีติดม่านบังแดดให้ หุ้มหนังมาให้ทุกตำแหน่งทำความสะอาดภายในนะครับ หลังโครงหลังคาเนี่ยสะอาดสะอ้านช่องแอร์ต่างๆ มีมาครบนะครับ ไม่มีอันไหนหายไปนะ อ่า สภาพสวยๆ หลังคาไม่มีรอยยัน ไม่มีรอยคราบสกปรกนะครับ เราดูแลเรารักษาความสะอาดให้หมดแล้วนะครับ เราเข้าใจนะลูกค้าต้องการรถที่มันมีการตกแต่งมานะฮะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักต้นคลิปเนี่ยว่าต้องการ วี ไอ พี กันส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จะโทรมาถามรถตู้ว่าแต่ง วี ไอ พี หรือเปล่า ผมไม่มีนะฮะ เพราะว่ารถแต่ง วี ไอ พี เนี่ยผมเคยเจอมาหลายๆคันนะ หรือว่าคนที่ขับรถตู้อะ ลองถามเขาดูว่ารถตู้ส่วนใหญ่ที่แต่ง วี ไอ พี มาสภาพจะเป็นยังไง หนึ่งเลยสภาพมันโทรมมากๆนะ ทั้งเครื่องยนต์ช่วงล่างภายนงภายในเนี่ยแต่ง วี ไอ พี มาแต่ว่ามันใช้งานมาหนักมากนะฮะ มันใช้งานมาหนักมากนะก็ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ แล้วก็หลายๆท่านที่ประกอบอาชีพขับรถตู้ให้บริษัทเนี่ยเขาจะรู้ว่ารถตู้ที่ไมล์น้อยๆเนี่ยหายากมากนะฮะ หายากมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ไมล์สองแสน สามแสนกันนะครับ ตรงนั้นเนี่ยผมก็เคยมีนะไมล์สองแสนห้า สองแสนสาม ผมก็เอามาขายกันนะฮะในราคาที่ประหยัดหน่อยนะครับ แต่ล็อตนี้เนี่ยผมหารถที่เลขไมล์ไม่เยอะ แล้วสภาพมันสวยนะฮะ สภาพถือว่าดีนะฮะ สภาพถือว่าดีมากๆ เอามาจำหน่ายกันนะฮะ ราคาอาจจะสูงไปนิดนึง นิดเดียวไม่เยอะมาก แต่คุณได้รถที่สภาพดีนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งมาให้พอสมควรนะครับ อันนี้ถือว่าผมพยายามหาให้ดีที่สุดให้คุณลูกค้าแล้วนะ เออ นะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะ อันนี้คันที่ ห้า ราคา เจ็ดแสนสองหมื่น เครื่อง สามพัน โฉมเก่าปี สิบสาม นะครับ ต่อไปเรามาดูคันที่ หก กันนะ คันที่ หก เนี่ย จะเป็นหน้ากันดั้มนะ เป็นหน้ากันดั้มปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์นะครับ เก้าหมื่น เลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลนะเป็นรถสีเงินนะ เลขไมล์ เก้าหมื่น กิโล ราคาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาท เจ็ดแสนหกหมื่น บาท เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะ รถตู้เลขไมล์ไม่ถึงแสนเนี่ยเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนะ หายากจริงๆนะครับ แต่ว่าผมมีสาย ผมมีสายงานในการหารถนะครับ คุณไม่ต้องกังวลนะว่ารถเนี่ยมันจะมีการอะไรหรือเปล่านะ คุณไม่ต้องห่วงนะครับ คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่น ปี สองพันสิบสี่ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ดูภายในกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง คันนี้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะ เครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตรดีเซล อ่า คันนี้ภายในเนี่ยเดิมๆนะครับ เดิมๆจากโรงงาน มีติดลำโพงมาให้นะฮะ มีติดลำโพงเสริมมาให้ มีถังดับเพลิงฉุกเฉินให้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ เบาะครบนะครับทุกแถวนะ เบาะครบทุกแถวเลยนะนั่งโดยสารกันได้เลยนะฮะ สบายๆนะครับ ค่อนข้างกว้างนะ เป็นเบาะผ้านะครับจากโรงงานเลยโตโยต้านะฮะ เป็นเบาะผ้าคันนี้เป็นเบาะสี่แถวนะฮะ เป็นเบาะสี่แถว ก็ท่านใดที่ต้องการรถตู้ที่นั่งโดยสารเยอะๆ ไอเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับ มีสี่แถวเลย อ่า มีสี่แถวนะฮะก็ครบๆเลยนะครับ ไม่มีอันไหนถอดออกนะ สภาพสวยสภาพดีเลขไมล์ไม่เยอะมากนะครับ สนใจก็ทักมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตลอดเวลาณตอนนี้นะ อ่ะ คันนี้คันที่หก ต่อไปคันที่ เจ็ด คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสาม เหมือนกันนะ รถปี สองพันสิบสาม เครื่อง สามจุดศูนย์ นะ แต่คันนี้สีขาวนะฮะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท รถสีขาวเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะ เออ คันนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าทุกคันเลย เพราะว่าหลังคาเขามีหุ้มเป็นหนังมานะครับ หลังคาเนี่ยหุ้มหนังมาเลยนะฮะ เพื่อความสะอาดดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็คันนี้ติดม่านมาให้รอบคันนะ เดี๋ยวพาไปชมกันเดี๋ยวตากล้องพาไป ติดม่านมาให้รอบคันนะคันนี้ ม่านรอบคันหลังคาหุ้มหนังนะครับ อ่า หลังคาหุ้มหนังนะ อ่า ดูในในวิดีโอนะครับ หลังคาหุ้มหนังมีติดลำโพงเสริมมาให้ด้วยนะ ม่านรอบคันแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าเป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะ ไม่มีการ อ่า แบบว่าหุ้มเบาะหนังมาใหม่นะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะ คันนี้เบาะสามแถวนะ เป็นเบาะสามแถว ติดม่านรอบคันพื้นสะอาดนะครับ สภาพสวยเรียบร้อยมากๆ พร้อมใช้งานเลย พร้อมใช้งานเลยนะ ได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ คันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่น เครื่อง สามพัน นะครับ เป็นโฉมปี สองพันสิบสาม นะฮะ ยังไม่ใช่หน้ากันดั้มนะ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะฮะ อันนี้รถตู้เนี่ยผ่านมา เจ็ด คันแล้วสภาพดีทุกคันนะครับ ตามที่ผมแนะนำไป ก็มีแต่งภายในบ้างนิดๆหน่อยๆนะ มีแบบเดิมๆบ้าง ก็ลองตัดสินใจกันดูนะ ต้องการแบบเดิมเราก็มีให้ ต้องการแบบหุ้มหนังมาเราก็มีให้นะ แต่ทุกคันก็ติดม่านบังแดดมาให้หมดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปดูคันที่ แปด กันนะ แต่คันที่ แปด มันจะอยู่ฝั่งนี้ตามเลยครับ ทีนี้เรามาดูคันที่แปดกันนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถสีขาวนะสภาพสวยสวยกว่าทุกคันเลยนะฮะคันนี้ปีโมเดล สองพันสิบหก นะปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะฮะเลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับรถตู้นะส่วนใหญ่รถปี สองพันสิบหก เนี่ยมี แสนห้า แสนหก แสนเจ็ด อยู่แล้วนะฮะถ้าใช้งานทั่วไปนะคันนี้เนี่ยเลขไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น บาทโอ้ราคาแพงไปหน่อยนะครับคุณไม่ต้องกังวลคุณได้รถปี สองพันสิบหก เลขไมล์น้อยมากนะฮะสภาพดีมากๆและภายในเนี่ยติดม่านบังแดดมาให้รอบคันภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังอ่าเต็มรูปแบบนะฮะคันนี้สภาพสวยจัดบอกเลยสภาพสวยมากม่านบังแดดตึงๆสภาพดีๆนะครับเบาะหนังสภาพสวยๆนะเป็นเบาะหนังแบบกึ่งกึ่ง วี ไอ พี นะฮะต้องบอกว่ากึ่งกึ่งนะมันไม่ได้ วี ไอ พี เต็มรูปแบบหลังคาสะอาดไม่มีคราบสกปรกนะครับสภาพดีมากพื้นปูต่างๆเนี่ยสภาพสวยเลยนะไม่มีขาดไม่มีแบบสกปรกหรือว่าอะไรต่างๆนานาไม่มีนะครับสภาพเรียบร้อยมากๆนะคันนี้ได้ไป ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเอาไปใช้งานได้เลยเอาไปใช้งานได้เลยนะครับคุณไม่ต้องกังวลเครื่องยนต์ช่วงล่างนะฮะคันนี้เนี่ยเราดูแลให้แล้วนะครับสภาพพร้อมใช้นะฮะแล้วก็แอร์เย็นเร็วมากแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับเย็นฉ่ำทั้งคันทุกช่องเนี่ยแอร์ลมออกหมดนะครับโอเคนะคันนี้ แปดแสนสองหมื่น ปี สองพันสิบหก ย้ำอีกที ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเลขไมล์น้อยนะเลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆนะครับผมคันนี้สนใจรีบโทรมามีไม่เยอะมีไม่เยอะหายากมากนะครับสภาพนี้เนี่ยหนึ่งในร้อยนะหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันเลยดีกว่านะครับสำหรับรถตู้ไมล์ขนาดนี้นะครับโอเคอ่ะทีนี้เรามาดูคันที่เก้านะครับผม Commuter คันนี้เนี่ยก็ปีเดียวกันนะฮะคือสภาพเหมือนกันหมดนะครับมาจากแหล่งเดียวกันภายในตกแต่งเหมือนกันนะครับปี สิบหก เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับผมเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลนะฮะไอ้คันนี้เลขไมล์จะน้อยกว่าเนาะแล้วก็คันนี้เนี่ยสภาพก็ไม่ได้ต่างกันมากครับสภาพใกล้เคียงกันสุดๆเลยภายในการตกแต่งเนี่ยเหมือนกันม่านบังแดดเบาะหนังนะครับสภาพเดิมๆนะเดี๋ยวให้ตากล้องพาไปชมนะฮะคือภายในเหมือนกันหมดเลยนะครับมีม่านบังแดดเบาะหุ้มหนังมาทั้งคันนะครับผมจะออกแนวกึ่งๆ วี ไอ พี นะคันนี้เนี่ยสภาพไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับแต่เลขไมล์จะเยอะกว่านิดหน่อยนะครับผมก็ลองตัดสินใจกันดูนะฮะเพราะว่าทั้งสองคันนี้สภาพดีทั้งคู่นะครับคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะซื้อไปก็พร้อมใช้งานเครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆแอร์เย็นฉ่ำๆนะฮะเครื่องเสียงเสียงเพราะๆนะครับผมอ่ะทีนี้ Commuter ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดู Ventury บ้างดีกว่า Ventury ตอนนี้เนี่ยทางให้สินิวัฒน์เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า คันนะครับผมทุกคันเนี่ยจะเป็นอ่าก็จะมีเครื่องเบนซินและเครื่องดีเซลนะไอ้เครื่องดีเซลเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ว่ามีจองหรือยังนะครับแต่ว่าที่มานำเสนอในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินทั้งหมดนะฮะทั้งสี่คันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ตากล้องแพนกล้องไปนะทั้งสี่คันนี้นะครับผมเป็นรถปีโมเดล สองพันสิบห้านะฮะเป็นรถปีโมเดล สองพันสิบห้า ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาท Ventury นี่จะเหมาะกับใคร Ventury จะเหมาะกับ เน้นใช้งานครอบครัวนะครับผมนั่งโดยสารสบายๆนะมันจะนั่งสบายกว่าตัว Commuter นะสำหรับ Ventury แล้วก็ประตูสไลด์สองข้างนะครับผมแล้วทุกคันเนี่ยเป็นรหัสรุ่น G ประตูไฟฟ้าก็จะไม่มีนะมีแค่ระบบดูดล็อกให้แค่นั้นนะฮะภายในเนี่ยเดี๋ยวพาไปชมคันนี้แล้วนะภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติทั้งหมดนะครับผมสำหรับ Ventury นะอ่าแล้วตัวเบาะแถวที่สองเนี่ยสามารถหมุนหมุนหันหากันได้นะครับอ่าก็จะมีสลักเอาไว้หมุนนะฮะภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมภายในจะดูสวยกว่าเนาะจะดูสวยกว่าตัว Commuter นะแล้วเบาะแถวที่สี่เนี่ยสามารถพับเก็บได้นะฮะ ถ้าเป็น Commuter มันจะพับเก็บได้ไหมไม่รู้นะฮะส่วนใหญ่จะไม่ได้นะแต่ว่า Ventury จะพับเก็บได้นะคล้ายๆกับ Fortuner นะก็คือเอาแขวนไว้ด้านข้างนั่นเองเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางของนะครับแล้วตัวเบาะที่สองเนี่ยวิธีการหมุนมันก็คือพับเบาะ พับเบาะนะพนักพิงพับลงมานะฮะแล้วก็ดึงสลักด้านข้างนะฮะแล้วก็หมุนเนี่ยนะอ่ะนี่แล้วก็หมุนนะครับ มันก็จะประมาณนี้ก็คือจะหันหน้าคุยกันได้นะก็จะหันหน้าคุยกันเอาไว้เดินทางแล้วก็นั่งคุยกันญาติผู้ใหญ่นะครับอะไรประมาณนั้นเนาะก็ดูสะดวกสบายดีนะสำหรับ Ventury นะครับราคาไม่แพง หกแสนเก้าหมื่น บาทเป็นเครื่องยนต์เบนซินเกียร์อัตโนมัติใช้งานง่ายๆเดินทางสบายๆนะครับผมก็เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับรถตู้ที่เรามานำเสนอวันนี้นะครับหวังว่าคงจะชอบเนาะถ้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือจะแวะมาชมคันจริงก็ได้มาลองสัมผัสดูหรือว่าพาช่างมาดูก็ได้นะที่โชว์รูมห้าสินวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรถอะไรคอยติดตามชมกันไว้นะกด Subscribe และสั่นกระดิ่งเอาไว้จะได้มีแจ้งเตือนถ้าเป็นในแฟนเพจก็กด See First เอาไว้นะจะได้ไม่พลาดนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ